เฮ้ยครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม Minecraft ในวันนี้จะมาทำการหาปีกนะครับผมเราจะบินแบบทะลุมิติไปเลยนะครับนะครับคลิปนี้นะครับผมได้ไปหาพิกัดไปเรียบร้อยแล้วจะทำการไปผจญภัยแล้วก็หา shulker box กันนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์นะครับว่าจะพาไปเกม Minecraft จะเป็นเป็นพันรีบไปโอ้ย
พูดให้มันดี
เออ เฮ้ยครับเรื่องนี้เราจะมาหาปีกนะครับผมแต่ก็มีคนคนหนึ่งครับได้คอมเมนต์ว่าให้ผมไปโหลด Pojav Launcher หนึ่งจุดสิบเก้านะครับผมขี้เกียจโหลดนะเพราะว่ามัน ขี้เกียจโหลดใช่ครับขี้เกียจ
ๆ
เออ ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องที่เอ่อพี่เขามีคนหนึ่งครับที่เขาทำไว้แล้วนะครับจะส่งไป ในใต้คลิปไปดูซะ
ไม่ดูครับ
ทีนี้จะไปหาปีครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะโอเคครับผมอย่างแรกที่เราต้องไปก็คือการ การรอให้มันมืดแล้วก็นอนครับ ไป
นี่แหละ ชุดเกราะตึงสุดละ เป็นไง ตึงปะ
ตะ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 เอ็มเอ็มเอตะ เอ็มเอ็มตึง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 ใช่ตึงใช่ตึง อื้อหือโล่งโจ้ง ไม่มีปลาปิ้งเลยอ่ะ ได้มีปลาแซลมอนเดี๋ยวกิน
มีสิ่งมีเข้าดิสคอร์ดของเอเอ
กินปลาปลาดื่มรับปลาดื่มปลาแซลมอนเป็นอาหารเช้ากันแล้วนะ เดี๋ยวทำยา ยาสแต็งทำไง
อะไรกันเนี่ย
เล่นจะไปหาปีก
เล่นอะไรกันอยู่
แล้วก็ บินไปหาผัว
พี่โดม
ฮะ
โดมดูผมพูด
อีไม่มันเป็นอะไรวะ
ขอยัดปน
ไม่กดต้นติ
โอ้โหโอ้ยมีกางเกงเหล็กขอละกัน
อื
อุ้ย
ม คนที่ไม่มีเกาะจะใส่
แกบอก
แต่ก็เหล็ก
กูทำ
นะผมลืม
เฉยๆ แล้วก็ได้เกาะใหม่
นะ ไม่บอกนะเครื่องนึงออกดิด เวยและแดกแบตกูไปโคตรเยอะ จากยี่สิบเหลือเก้า
แบบนะ
เกาะเพชรโอ้ my god
อย่า
โอ้ยครับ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 
อย่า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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คิดมาอุ้ย เออ
ถูกดอก
เป๊ะ อุ้ยดอบดอบอุ้ยอะอะ
ดอกด้วย เอ้า
เดี๋ยวมั้งผมก็ได้ enchant มา
ผมเลยผมมีสองนะผมเห็นอะ
ไม่รู้
ผมจำได้ว่ามีชั้นล่างชั้นเดียวที่ผมขึ้นไปแล้วชั้นบนผมคิดว่าไม่มีแล้วผมลองไปในเซิร์ฟเลยมันแอบอยู่ช่องหนึ่ง
ไมันมันแล้วแต่ใช้ seed เดียวกันเปล่า บางจุดก็มีอยู่จุดเดียวบางจุดก็มีสองแล้วแต่
ขี้เกียจวิ่งไปยังหายแน่นอนดูทรงอะ
คือเองเองจะระเบิดบ้านทำอะไรคือแล้วแต่อะคือมันแบบต้องมาบริหารกันเอาเองอะอย่าขยับอย่าขยับเอ้ยเดี๋ยวก็ดีที่ไม่ตกไง
รอซีซั่น
ไป
ซีซั่นสามปิดเทอม
เพราะเซิร์ฟนี้ผมจะผมจะเล่นให้จบไงให้แบบจบๆไปเลยอะ
ฟังผมนะซีซั่นสามได้แบบช่วงปิดเทอมอ่ะเออมันเล่นในนี้ไงมันยังเล่นได้บ่อย
เกมนั้นอาจผิดเถอะเพราะเรายังเล่นกันไม่ถึงไหนเลย
เล่นตอนไหนก็ได้ ใช่เล่น
คอรัสฟุตลอยได้
ฟอรันติโนฟอรันติโน
ผมไม่ได้เก็บที่เท็กเจอร์แพ็กผมนะ
คือใกล้จะใกล้จะใกล้จะเลิกเสร็จแล้ว
เฮ้ยเราเจอเจอเอซิตี้เจอเรือป่ะ นิวอยู่ไหนอะ
ไปดิ
อ๋อ ลืมลืมลืมนิวลืมนิวลืมนิวฐาน ไอ้หลอดนี่คุณได้พี่เอ็กเล็กไป
ใช่ไง
เฮ้ยได้เว้ยเอาตกแต่งบ้านแล้วเนี่ย ปนด้วยเนี่ยปนด้วยนี่แหละมาปน เอ็นหลอดครับเอ็นหลอด
อุ้ย
เราเข้าได้เลยเราเข้าได้เลยเดี๋ยวเพิ่มมีอะไรให้รู้ อุ้ยกระโดน
ขอตบไอ้กล้องก่อน
ที่ผมคลิปนี้ผมขอปรับ peaceful นะครับเนื่องจากที่มันน่าจะยากเกินไป ใช่ครับ peaceful เป็น easy ครับไปเริ่ม ไล่ค่า shulker box ครับ
แล้วโดดแล้วโดดได้ปลูกในเทวานยัง
ยังยังไม่มียังไม่เจอกันเลย แต่ผมอะทำไปนั่นแล้ว วางไอ้นั่นเรียบร้อย ได้นั่นด้วยจะปลูก chorus fruit เนี่ย ไม่เกมนี้ก็จะเป็นเอ่อปลากลัวนะฮะคือบันไดทีละชั้นทีละชั้นนะฮะ
ไม่คุณต้องลบเกมทิ้งแล้วโหลดใหม่ที่ผาย
โอ้
ไม่ต้องโหลดใหม่หรอก แค่เข้าไปที่
เฮ้ ยนิววี เอาไป น้ำนี่น่ารำคาญมากครับดูดิ ไหลไปในนั้นเลย คอรัสฟุตก็ตกครับเก็บไปกิน นิวเวลาตเวลาเวลาตกเรือกิน chorus fruit นะ
โอเคแป๊บนึงนะ
ถ้าทันอ่ะนี่เอาไปกิน
เอ๊ะ
เอาไปกินเป็นไอ้นี่เอาช่างมันเถอะ เก็บไว้
เก็บเรียบร้อย
ดีลองเดินไปถ้าจะไม่ผิดไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น
ดาบ ดาบโดนนี่มันเท่าไหร่ ชาร์ปเน็ตวีเหรอ
ชาร์เน็ตวี
อ้อ
ปิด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 
อ้อ
ชาร์เน็ตวีได้สิบสี่อ่ะ
ผม ผมชาร์ปเน็ตสามหรือชาร์ปเน็ตไอวีนี่แหละ แล้ว
เอามาก็ได้เดี๋ยวต่อเอง เอาบล็อกมาเดี๋ยวเดี๋ยวขุดรอเลย ขุดรอเลยเอาบล็อกมาเดี๋ยวต่อแบบ speedrun
มีความรู้สึกเหมือนปิดยังไม่ได้เล่น Minecraft เลย
นั่นไง ไม่ใช่ตาผัด เฮ้ย
เอา ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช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 ่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่รู้อย่าหลบไป ต่อต่อต่อ
สุดยอด
อ๋อ อ่าเป็นเรือนะครับแล้วก็มีธง ถ้าตรงไหนมีธงก็ต้องมีเรือใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีธง ไม่มีเรือ โอเคครับเดี๋ยวเราฟาร์ม shulker รอกัน นี่นิวเดินตามผมมาสิเอ้ยเจอกล้องเจอกล้อง
โอ้
นิวนิวนิว ender chest นิวนิว ender chest
ตรงไหน
ตรงนี้
หาถั่ว เดี๋ยวงั้นไปหา
Ender Chest
อ่ะ
ฮะ
อืมพื้นที่แถวนี้มันดูกวนตีนจัง มีกล้องให้รู้ด้วย ต้องรู้สักหน่อย ender chest นี่เก็บว่าเก็บไว้เลยเนี่ยของดี มีอะไรบ้างเนี่ย pickaxe เหล็ก unbreaking มันมีไม่ได้ค่าบิดมีบิดไม่ได้บิดตัวเดียวละทอง ก็เหล็ก enchant คำสาป คอสบิลดิ้งใส่แล้วถอดไม่ได้
เอา
ใส่ไปแล้วกันในนี้ shulker rod ender ใส่เข้าไป แต่เราไม่สามารถที่จะ เก็บได้เพราะว่ามันเป็น คือต้องรอนิวนะครับเราเป็น pickaxe silk touch นะ pickaxe ปกติมันจะขุดแล้วกลายเป็น obsidian แปดบล็อก ปิง แบบ ไม่รู้ว่าสันเก็บของเนี่ยอ้อย
ผมต้องลบ Minecraft แล้วก็โหลดใหม่อะคืออัปเดตอะ
ขอโท ษ ขอโทษ
ไม่ใช่อย่างคนอย่างนั้น
จริงเหรอ
จริงครับจริงจริงอันนี้จริง จริงเลยจริงเลย พูดจากใจจริงฮะ
ขี้โม้
โอ้โหเยอะ เฮ้ยถึงถึงแล้วตื้อดื้อ แปะ
ข้าวมุยหนีดีกว่า
อย่า เฮ้ยจะตกไปเนี่ย
ง่วง
เออทำไมเราไม่ขึ้นเราไม่ขุดไปเลยล่ะ
ง่วง
เออเนี่ยเข้าเรือแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ยา มียาด้วย ยาอิสเทนอะไรเนี่ย
ยากันยุง
ยากันยุงใช่เอ้ยมีกล่อง มีอานากาพัว ซิลทัส แล้วก็มีเกาะเพชร โปรเทคไทโปรเทคชั่นเกาะเพชรเมนดิ้ง เฮ้ย เอาเปล่า เฮ้ยเกาะเพชรเมนดิ้ง แล้วก็ได้ปีกแล้วนะทุกคน นี่ฮะอิเลธา จงเก็บรักษา เอาไปใส่ได้นะเฟี้ยวดิ แต่ก็รู้มันเพราะว่าผมมันจะตกหรือเปล่าถ้าไอเทมตกนี่จะหามาก จะตกโลกตายเมื่อกี้
กลางโลก
ดึง เรียบร้อยแล้วครับได้หัวเดอะดราก้อนมาใส่แหละ นิ่ง สวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ อีลาทาวแล้วนะฮะนี่นี่ใส่ดู เป็นมังกรจริงๆนะครับนี่ครับมีปีกก็บิน
บินไปหาผัว
ใครคือผัว
ไม่บอก <laughs> ไม่รู้นะ
ไอ้ครับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้เราก็ได้ปีและทาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าทำการไปหาหมู่บ้านแล้วก็เซตพิกัดแล้วก็
โอ้
พยายามย้ายมาให้ได้ครับ ไปโปรเจกต์นี้ใช้นานมาก เดี๋ยวมันไอ้ อะผมบินที่ไหน ให้ครับแล้วไอ้หมู่ผมจะบอกว่าคือไอ้บ้านหลังเนี้ยมันเป็นไอ้บ้านเก่าเนี่ยผมอัดแล้วนะแต่ สิ่งที่ไม่คัดที่คือคือก็คือเผลอๆไปลบคลิปเก่าดีครับก็เลยต้องอัดใหม่เนี่ย ทีนี้ก็สร้างเสร็จแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ปุยๆไปแล้ว
ผีโม
กดไลค์กดกดซับไอ้หนุ่ม
ผีโม
คีโม